จังหวะนี้ทำไมจะดีไม่ใช่ใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่ว่าเอ้ย มาแต่พัดเล่นคนละตานะ อันนี้ผมเล่นก่อนแล้ว Dr.Aom gamer
จังหวะนี้ครับดร.ออม
นี่ headshot
ไม่เป็นด็อกเตอร์
Dr.Aom gamer นะนี่เล่นอยู่นะตัวจริงเสียงจริงนะ
จังหวะนี้เดินไปจะชนมุมไหม
เทคนิค
เทคนิค
ใจอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณมากค่ะ Dr.Aom ที่ตายเร็วๆกูไม่รู้กูไม่มี channel
channel อะไรมึง channel อะไร ยังไม่มี channel เดี๋ยวสร้างให้ป่ะ
ไม่ต้อง กูอยู่เดียวด้วย
อาคิดแค่ทุกวันมันก็ดังแล้ว
กูไม่ดัง ต้องอัดคลิปอะไรที่มันสนุกสนุก
เออลงคลิปดีๆ
ออเจ้าแมน
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้เราไม่ได้จะกินจะกิน กระดึบกระดึบกระดึบ
<laughs> พูดดังๆดิเขาได้ให้ได้ยินเออ
โอ้ กูไม่อยากพูดเลย ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่าหิวข้าว
ก็แดกเลย กดพุ่งไปตัดหน้าเขาบ้างดิ
ไม่เอาครับเราจะกินอาหารอย่างสุภาพเรียบร้อย
เออ
เอ้ยหนีไปไหนกันหมดมาให้เรารับประทานมั้งสิ
แล้วประเด็ก
เอ้ย ผมไปไหนไอ้ชัด
เฮ้ยตีมึงเหี้ยตรงนั้น
นี่ว่ายในตัวมันล่ำเลย นี่แดกแม่งเลย
อุ้ยนี่พุ่งมากินด้วยจ้ะ
เฮฟสับเลยกู
เฮ้ยเอ้ยตัวใหญ่ที่สุดที่มึงได้เล่นหมาเนี่ย ใช่ป่ะ
โอ้แม่เจ้าทำไมกูต้องโดนกินด้วย
โอ้เป็นสาวน้อย
ว่าไงแม่สาวน้อย
มันตัวเกิดมาตัวใหญ่เลย
อะไร ผมปิดตั้งนานแล้วแม่
เฮ้ยเฮ้ยชิต
นี่ครับตรงนี้ Dr.Aom gamer จะไปกินคนอื่นเฮ้ยเร็ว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 
ผมบอกให้ปิดก็ปิด
โอ้เชี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเจ๊
คนที่ชมอยู่กรุณาทำความเข้าใจกับ Dr.Aom นะครับ
เอาพี่
เข้าไปเข้าไป
ฝากตังไปซื้อ ขนมปังที่ร้านคุณหญิงก็ได้ เนี่ยน่ะ
เอาแล้วเย็น
อ่ะเล่นต่อ เมื่อกี้
มาครับมาเล่นกันต่อครับ ไอ้ยามาแกกู
อุ้ยแม่งกูได้ทำคิว
Double Q R
อ้าว
double headshot เลยกู วันนี้น่าจะเปิดมั้ง เดี๋ยวออมไปดูกันแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะก็มาให้แม่ออมให้ตอนบ่าย
ตอนเย็นมึงจะกลับมาทำไม อุ้ยชิดเฮ้ยอยา
อันสปาเฮดเฮด
เฮ้ย double kill ไหม
แดกสิแดกสิ
เฮ้ย
แดกสิแดกสิ
what the fuck
กี่ครั้งแล้ว ที่โดนแย่งและก็ตายหาเฮ้ยมึงอยู่ไหนเอ้ยนี่แหละโชว์ของชอบกูเลย
อุ้ย double kill
ฆ่ามันได้มันฆ่ากู
เฮ้ยตอนแรกถ้ายิงตัวโดนตัวพูดว่าอะไรนะ PB อะ
ไม่รู้อ่ะ
ลืมแล้วนะว่าเรื่องงาน
กูไม่ได้เล่นแล้ว
ฮอตคิวอะถ้าไม่แน่ใจ
ฮอตคิวอะไรมึงยังไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยต้องพุ่งฮะ
โอ้ยว่าไงไอ้งูเลื้อย
ต้องพุ่งไว้ตรงวันนี้ออกหมดเฉยเลยสเตตัส
ดอกเซอร์ออมหมดนะครับดอนจอด
นะ เอ้ยดับ
ดับเบิลคิว
มาเยอะเลย อย่ากดโหลดนะ แม่งไม่ให้นี่ด้วย อ้าว
ไอ้คน
กดกราฟกดกราฟกดกราฟห้ามกด X โอเค เล่นต่อสิอุ้ยเกือบ
เอ้ย เกลือก็นึกว่าเดินฝั่งนี้กูจะเดิน เฮ้ย แย่งอาหารใครไม่แย่งแย่งอาหารของ
ข้าพเจ้า
นี่แน่แดกคืนแม่งเลยนี่เอาของกูมา
เก่งมากไอ้น้อง
นี่มาจังหวะนี้มาสแครบแบบโย
แค่เล็บจู
บอกเซลแมน โอ้มีถุงมอย
ยังห้ามปั้นลูกไอ้จอน
โอ้
กินดิ
ตัวเบลอเลยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยโหดโหดได้พุ่งกินเลย อุ้ยที่ลบอุ้ยเอ้ยช่างมันช่างมันช่างมันตรงนี้เราตรงเรากินได้ อะไรไม่นี่หนีเลยอย่าลบมากอย่าลบมาก
เดี๋ยวลาหายโอ้โห ยำกันนี่แม่สาวน้อย ชู บองชู
บองชูบอง พอหมดแล้วกูชูบอง
นี่เลข8ชึง
เอ้ยลูกไอ้จอนไอ้จอน
เดี๋ยวจะเลข8ว่ะ แหวน ยังไงกูไม่กินไข่ เพราะเดี๋ยวกูตาย ดึงดึงดึง กูไปไหนเนี่ย
เออ IP ฮะ IP
มาอีกแล้วไอ้โฆษณานี้ ไม่มีใคร
มาเล่นต่อ
เฮ้สัตว์
ไอ้ที่อย่าพูดมาก
นอนไปแล้วไม่พูดแล้ว
เล่นเปล่าเนี่ย
เล่นสิ
ที่ขึ้นมานั่งพูดเร็ว
เตอร์ออมเกม
คนดูจะได้ดูเยอะๆ
Dr.Aom gamer กับ
มิสเตอร์ทีเกมเมอร์
มิสเตอร์
อาจารย์ double kill double kill
ดับเบิลคิวอะไรมึงคิวเดียวเอง
เออใช่อุ้ย เฮ้ยดีดีดี มาเล่นแม่งเลยเออ
ยิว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  What's the matter?